สบายดี สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับผม มื้อนี้กำลังสิเตรียมตัวไปเฮ็ดงานครับ คุณแม่เพิ่นว่าให้เพิ่งกลับ น้องหงสิเฮ็ดแนวกินสู่กินก่อนว่าซั่น เอาแนวกินไปกินหม่องเฮ็ดงานนำเนาะ มื้อแลงว่าซั่น เดี๋ยวน้องหงไปเฮ็ดแนวกินจักคราวก่อน ผมก็บ่ทันได้รู้ว่าน้องหงสิเฮ็ดหยังสู่กินเนาะครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ไปเก็บใบกะเพรา กำลังว่าสิเตรียมตัวกลับบ้าน น้องหงว่า กินข้าวก่อนสิผัดกะเพรา กะเพราหยังก่อนเธอ กะเพราเครื่องในไก่ให้ เอาไปกินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดงานเนาะ แล้วก็ห่อไปกินยามดึกนำเผื่อหิวว่าซั่นครับ คุณแม่ ผมกำลังเตรียมของอยู่ในห้องว่าเราจะไปเฮ็ดงานแล้ว โอ้ กะเพราเฮาก็ไหลล้อแล้ว ผัดดูอะไรก็ได้
ผัดดูจนเบิด
จ้า
ว่ามันถุงกะเพรา แต่ว่าถุงกะเพราเบิดแล้ว ผัดดูโพด
ผัดดูโพด
นั่นแหละก็ผัดกะเพราปลาหมึก
จ้ะ มื้อนี้คุณแม่สิผัดกะเพราเครื่องในไก่
จ้ะ
เอาเบิ่งนำกันเนาะครับ คุณแม่เก็บแล้ว เครื่องในก็หั่นก็ซอยเรียบร้อยแล้วเนาะ ฮ้อนบ่นี่
ฮ้อน สิทอดไข่ใส่ผักเน่า
ผักเน่า ผักขาเนาะ ผักเน่าก็ได้ อ๋อ ต้นบักเขียบ บักเขียบใหญ่เฮาก็ถืกฝนมาเริ่มซื่นขึ้นแล้วเนาะ
มะเขือมาอันมันปลูกของปลูกหมากแตงไว้
นี่บ่เครือบักแตง
แม่น ของซีมอันที่เพิ่นมาปลูก
จ้ะ เนาะ บักเขือที่ตายแล้วรอบหนึ่ง ฝนถืกสองหัวป่ะนี่
บักเขียบ
บักเขียบฝรั่ง บักเขียบ
มะเขือ
บักเขียบใหญ่ บักเขียบฝรั่งครับ บรรยากาศหลังร้าน หลังร้าน ป่าบักม่วง โอ้สิอาทิตย์ นี่คุณแม่เทน้ำมันลงแล้ว สองเมนู แซ่บๆ ฮ้อนบ่ ว่าเหงื่อออกเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย เซาปวดแขนไปนี่ นี่ค่ะคุณแม่ฉีดยา
อยู่ ปวดแขนปวดเจ็บมาก
ปวดแขวพร้อมเนาะบัดนี้ ปวดแขนปวดแขว สิไข้พร้อมแล้วครับเพราะว่าอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแน่แล้วเนาะ
เมื่อคืนนี้บ่ได้นอน
คืนก็บ่ได้นอนมานอน
ทั้งคืน
นอนวันเสาร์นะครับ
นอนที่แบบหลับคราวเดียว ก็สิหลับมันปวดนอนบ่ได้
จ้ะ
มันก็จังซี่มันก็บ่ปานใดเด้ เวลาเราไปนอนลงอ่ะมันมุบมุบมุบขึ้นมาทันทีเลย
จ้ะ หอม หอมเครื่องแกงเครื่องผัด ฉีดยามาครับ ไข้คุณหมอว่าก็สิไข้แน่เริ่มมีอาการเจ็บคิงเมื่อแต่มื้อฉีดยามาพุ่นล่ะ
ใส่ไข้ใส่แขวพร้อมแขวก็มาปวดมือเดียวพอดี
แขวก็ปวดแขวคุณแม่ก็เป็นแมงนำนะครับก็เลยปวด ทั้งสองข้างข้างหนึงปวดข้างหนึงไข้ขึ้นซื่อๆบ่ปวดเนาะก็เลยลามลงมานำข้างที่ฉีดยาพร้อม ปวดนำเส้นคอลงมานี่แหละ ก็เลยมีอาการเจ็บคิงไข้จักหน่อย
จ้ะ ไปซื้อกินแต่บ่ยากเราเฮ็ดเอง
กินยา ยาหยังก่อนยาซาลาบ่
กินเม็ดเดียว
กินเม็ดเดียว
ก็มีชุดยา
แล้วก็เอายาดำใส่แขวเนาะ
ยาดำใส่ดูอยู่
เอายาดำใส่จะเซาปวดมา
ใส่แต่พอจะเย็นคราวเดียว
จ้ะ หอม
ทีแรกว่าสิผัดคะน้าเด้แต่ว่า คะน้ามันนั่น อยู่ห่างโดนมันเหลืองมันเหี่ยว
จ้ะ
แล้วผัดเครื่องในใส่
เครื่องในไก่ แซ่บๆ อืม
หุงข้าวร้อนๆกินกับแบบนี้ก็โอเคอยู่
กินตอนร้อนๆมันก็แซ่บ อาจจะไปย่างตลาดก็ฮ้อนคือเก่าก็บ่มีหยังขาย
บ่อยาก บ่อยากหยัง
ตลาดก็บ่มีหยังขายแล้วเมื่อวานได้ไปก็บ่มีหยัง
มีอยู่ก็มีแต่อาจกินเก่าๆแกงเขียวออกเขียวหวาน
จ้ะ
บ่อยาก
หอมครับ
ใส่จังนะ
ใส่น้ำนิดนึง
เพราะว่าย่างเครื่องในมันบ่สุก
จ้ะ ให้น้ำเดือดๆจักหน่อย
จ้ะ
อืม
อืม
ใกล้สุกแล้ว
เครื่องปรุงมาใส่
จ้ะ ใส่ซอสหอย สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็สุก ตัวน้ำมันฮ้อน
น้ำแห้งแล้วนะ
โอ้ เสียงหยัง เสียงบักม่วงหล่นใส่หลังคา
ปวดแข้วนะ กินข้าวก็ยาก
กินข้าวก็ยาก แขน
ไข้ เจ็บเบิดเลยนี่ แตะบ่ได้เลย
จ้ะ แขนก็ยกบ่ได้
แขนก็ปวด มันมาฮึกแต่ข้างเดียวเด้ ปวดแข้วแต่ข้างนี้
แต่ว่าเบิ่งแล้วเป็นเรื่องปกติเนาะ ที่ทั้งมีท้องแล้วก็ปวดแข้วก็เป็นปกติ
คนท้องแล้วคนปวดฟัน เพราะว่าร่างกายของช่วงนี้มันก็อ่อนแอเนาะ
แม่น เพราะว่าแคลเซียมหยังก็สิไปดึงไปใส่ร่างกายของลูกเบิด
ไปเสิร์ชเบิ่งในเน็ต ก็คือเรื่องปกติ เพราะว่าน้องหงก็คิดหลายเนาะ ย้านไปส่งผลให้ตัวน้อย
จ้ะ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติ
เสียงหลานน้อยร้องเพลงช้างช้างช้างอยู่ในเฮือน หอมกะเพรา
ช่วงท้องแรกๆ น่ะ กินแนวกินสิเพื่อรสชาติเด้ ตอนบัดนี้น่ะ ได้แล้ว เข้ากัน จางสักหน่อยปะ
บ่จางเด้
พอดีแล้วปะ
พอดีแล้ว
ผมคิดจาง
ครับ ต้องว่าจางเลย ผมว่าพอดีแล้วเด้นี่ เสร็จแล้ว
มันต้องมาอยู่ไกลไฟ
<laughs> ฮ้อน ทอดไข่อีกบัดนี้เมนูหนึ่งจ้ะ ร้อนๆ เลยนี่ เมนูต่อไป ทอดไข่ทะลุฟ้า ไข่ชะอม อันมันคือชะอมบ่
บ่รู้
ผักเหม็น ผักเน่า หรือว่าผักขา
แต่ว่าของอ่อนแต่ผักเน่า
ไข่ทะลุฟ้า ไข่ทอดผักขา หรือว่าผักเน่า ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันให้ร้อนๆ
สี่หน่วยเลยนะ แต่ว่าก็เป็นถ้วย
ว่าอยู่คือหลายแท้
ไข่เบอร์ 0
ฮ้อนๆเลย
ยังหลายอยู่แม่ตั้งแม่เด็ดมาแตะหนองบัวแดงให้
เอามา
แม่มาเอามาให้ทอดใส่ไข่ มีแต่เอาอ่อนๆ
ว่าหน่อไม้ใส่แกงหน่อไม้
บ่เอามาไว้ว่าย่านน้องอยากกินทอดไข่
ฮ้อนไปบุฮ้อนแล้วล่ะ กินข้าวแล้วก็สิไปเฮ็ดงานตัวบัดนี้ ค่ำแล้วเข้างานยามคืนเนาะครับผมก็ได้ นะครับ คุณแม่ทอดไข่แล้วเมนูที่สอง สองอย่างนี่แหละครับ กินข้าวเที่ยง บ่ได้เฮ็ดหยังหลายอากาศร้อนบ่อยากไปตลาดว่าซั่นไปตลาดก็มีแต่แนวเก่าๆเนาะ โดนๆเที่ยวค่อยไปซื้อกินก็ได้
คันมีหยังเฮ็ด
อันนี้มีแนวเฮ็ดก็เลยเฮ็ด
เอง
จ้ะ
คันว่าบ่มีเมนูอะคันว่าอยู่ห้างบ่มีหยังก็บ่ฮู้สิ ไปซื้อหยังก็ไปตลาด
จ้ะ
จำเป็นอีหลีจั่งว่าไปคันมีเฮ็ดเฮ็ดเอง
จ้ะ คุณแม่ เฮ็ดเองเลย จบแล้ว
นั่นละ กินแค่นั้นก็ โอ้สีงาม
ทอดไข่ ยังงามเลยครับว่าซั่น นี่
อืม โอ้
ตัดเครื่องก็ได้ว่าอันนี้ใช้จานยาก
เนาะเพื่อนนั้นก่อนเพราะว่าข้างในมันบ่ค่อยอันปานใด เพราะว่ามันหนา
จ้ะ ผมเข้างานยามคืนครับเมื่อคืนเข้างานฝนตก น้าเพิ่นไปจับกบมาให้ตัวหนึ่ง
นี่ ถูกแล้ว
เข้างานฝนตกตกกบก็ออกนั่นอยู่บ่ให้งานก็ได้ นี่ทอดไข่
อ่ะ
จ้ะ
ไป เอ้
ไปครับกินข้าวแล้วผมก็สิไปเฮ็ดงาน ถ้าเบิ่งมื้อแลงฝนสิตกอยู่บ่เนาะ เฮ็ดงานก็อยู่ยากครับบ่มีหม้องหลบฝนเนาะ ฝนตกฝนห่ำ นะครับกินข้าวเที่ยงนำกันครับ ทอดไข่กับผัดเครื่องใน คุณแม่ล้างของเตรียมไว้
เอาจารย์ลงไปสาม
จ้ะ
มาอบ
นี่เนาะครับ
ที่เอาน้ำบ้านได้ปะ
ได้ให้เขาเจ้าไปไต่ อันนี้กบได้อยู่หม้องเฮ็ดงานในป่าพุ่นล่ะครับ
เอาไม่ได้เขียนมาอบเอาไปอบสุกบ้านน้องหงแซ่บเลย
จ้ะ
อบไปทาเอาไว้
เดี๋ยวจะหาเบิ่งมาให้ อันนี้เขางานยามคืนเมื่อคืนฝนตกเนาะน้าเพิ่นย่างตรวจเพิ่นเลยเห็นเพิ่นเลยย่างจับมาให้ มีกบมีเขียดมีอึ่งครับ
แต่ว่าน้องหงกินอึ่งบ่เป็น น้องหงกินเป็นแต่เขียด
กบแม่ตัวใหญ่เด้อเถอะ
กบน้องหงกับบ่
นะ ตัวใหญ่เด้อนี่มันตัวน้อยๆเด้อนี่
เอาไว้ให้แม่ก้นให้ใหญ่
จ้ะ นี่นะครับหมู่เฮ็ดงานก็อุดมสมบูรณ์จังซี่แหละขนาดอยู่ในป่าแห้งๆก็มีกบมีอึ่งมีเขียด นั่นนะ เสร็จแล้วครับ <laughs> เมียนของเมียนหยังแล้วแล้วเดี๋ยวสิพากินข้าวครับผม
เสร็จแล้ว กินข้าวแล้วอ้ายมันก็จะเข้ามาบ้านเนาะ
จ้ะ ฝน
ตอนนี้ก็ ฝนใกล้สิตกแล้ว
ฝนก็สิตกข้ามทาง <laughs> เดี๋ยวพอคลิปหน้านะครับผม
จ้าคลิปนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวกันนะจ้า
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ นั่นน่ะจุ๊บปากครับเขินเนี่ยนี่
<laughs>